มาครับผมสวัสดีนะครับ วันนี้จะมา ดูแล้วนะครับ ดูรากของตัว บุษราคัม ด่างเหลืองต้นนี้นะครับ ที่เคยทำคลิปไว้ครั้งก่อนนะ พอตอนนี้ตอนตัดตอนนั้นเนี่ย ตัดแยกออกจากตอนะครับ เป็นการยกยอดต้นแม่ออกไปนะครับ แล้วก็ ออกมาดูข้างนอกดีกว่า เนาะ นะครับ วันนี้ครบ วันที่13เนาะตัดวันนั้น13นะครับ ตั้งแต่แยกมาแล้วมาชำนะครับ วันนี้ครบ12วัน 12วันนะครับ ตอนนี้นะ ก็ชำด้วยไอ้วัสดุปลูก แบบ การทดลองนะครับผม อยากลองเนาะอยากลองดูว่าแบบนี้ เพราะว่าทำกับหลายตัวแล้วเห็นรากมันเดินดีนะครับ มันก็มีหลายสูตรนะครับ บางคนก็ทำไม่เหมือนกันนะครับผม มีหลายแบบหลายสูตรนะครับ ด่างสวยเลยนะ เดี๋ยวจะมาเทดูนะครับว่ารากเขาเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผม ไม่ดู นะครับ เดี๋ยวเทดูนะ ว่าตอนนี้ครบ12วันนะครับ วันก่อนเอามาถ่ายรูป ทีหนึ่งแล้วนะ7วัน วันนี้12วันแล้ว ผมก็จะว่ากะว่าจะเอามาลงปลูกแล้วนะครับ12วัน มันก็มีตอนนั้น7วันมีหลอดนะครับ แต่ว่า12วัน ใบใหม่กลางมา แต่มันจะเล็กกว่าใบนี้เนาะตอนแรกใบนี้เป็นใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีหลอดนะครับ เพราะว่ามันจะสะดุดนะครับ ปกติมันเป็นปกตินะครับของไม้ที่ตัดนะครับ มาดูกันนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นรากตัวเดิมเขานะ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ ปลายรากมันเน่าหน่อยนะครับผม เดี๋ยวก็จะตัดออกนะครับ ตัวนี้รากฝอยมาใหม่เต็มเลยนะครับเนี่ย รากฝอยคือรากที่หาอาหารนะครับ แล้วรากใหม่ๆมาเต็มเลยนะครับ นี่ รากใหม่นะครับ ออกรากใหม่นะ ตัวนี้วันนั้นมันหักไปหน่อยนะครับตอนตัดออกมานะ มันหักไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหลอดเข้ามาแล้วนะครับ รากเข้ามาใหม่เยอะเลย ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันมีหลายสูตรในการชำนะครับ บางคนก็ลงกับวัสดุปลูกไปเลยนะ แต่ผมเนี่ยอยากให้มันแบบว่ามีรากฝอยรากอะไรขึ้นมาเยอะๆก่อนนะเอาไปปลูกเป็นแบบ ผมในความคิดผมนะ เป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลอง จะได้แบบหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับพูดถึงนะ วัสดุปลูกนะครับตัวนี้ก็จะมีของผมนะครับ จริงๆมันก็มีแล้วแต่นะครับหลายสูตรนะครับของผมก็มีหินภูเขาไฟนะครับผมเบอร์02นะ แล้วก็มีตัวนี้เป็นมูลไส้เดือนนะครับ ก็จะมีหินภูเขาไฟกับไอ้ ที่อัตรา1ส่วนเท่ากันนะครับหินภูเขาไฟ ตัวนี้เป็นใบก้ามปูนะครับหมักแล้วนะครับ แล้วก็มีเพอร์ไลท์นะครับ นะครับผมมาถึงขั้นตอนในการ ปลูกแล้วนะครับ ลงกระถางเนาะกระถางผมใช้ก็ใบไม่ใหญ่นะครับตัวนี้กระถางไซส์6นิ้วนะครับแล้วก็รองก้นด้วยหินภูเขาไฟนะครับ หินภูเขาไฟประมาณนี้นะเดี๋ยว มาถึง ขั้นตอนการปลูกแล้วนะครับผม ตัวนี้ด้านล่างนะครับจะเป็นหินภูเขาไฟนะครับผม หินภูเขาไฟเนาะเสร็จแล้วก็ เราก็ใส่วัสดุปลูกเข้าไปนะครับ รองก้นนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ใส่ต้นไม้เราเข้าไปเนาะ แล้วก็จัด ส่ง มาตอนนี้นะครับมาถึงขั้นตอนการ อบแล้วนะครับ ก็คือเตรียมน้ำใส่ จานรองน้ำนะครับ ระดับน้ำก็อยู่ประมาณหินภูเขาไฟชั้นล่างนะครับ อันนี้เราก็อบเขาไว้อีกประมาณ7วันนะครับ1สัปดาห์นะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะก็อบทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกที7วันนะครับ อันนี้มาอัปเดตตู้อบใหม่นะครับ ตู้อบใหม่นะสั่งมาใหม่นะครับไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับตู้อบใหม่เนาะ ตู้ไม่พออบนะครับ เลยสั่งตู้ใหญ่มานะครับใช้สะดวกดีนะครับ 2,000 กว่าบาทนะครับสั่งใน